ข้อดีข้อเสีย ของ ข้าวนาหยอด คลิปก่อนหน้านั้นผมเคยนำเสนอเพื่อนๆไปก็มีเพื่อน เอ่อให้ความเห็นว่า ให้นำ จุดดีจุดเด่นหรือว่าข้อดีข้อเสียของการทำข้าวนาหยอดมาคุยกันดีกว่าว่า เป็นยังไง นะเดี๋ยวผมพาเพื่อนๆลงไปเดิน ในแปลงข้าว ถ้าจะพูดถึงข้อดีนะครับตอนนี้นะตอนนี้เนื่องจากผม เพิ่งทำข้าวนาหยอดปีแรก แล้วก็เป็นการทำนา ครั้งแรก จะว่าอย่างนั้นก็ได้นะครับจริงๆมันเป็นครั้งที่สองปีที่สอง เนื่องจากปีที่แล้วทำข้าวนาหวานแล้วมันแล้ง ก็เหมือนกับไม่ได้ทำนะครับไม่ได้ผล ข้อดีของ การทำข้าวนาหยอดณตอนนี้นะครับณตอนนี้ มันยังวัดผลไม่ได้ตอนที่ผลผลิตออกมานะครับเอาเป็นว่าณตอนนี้ เปรียบเทียบ เปรียบเทียบนะครับเปรียบเทียบกับ อ่ายังไงดีเอาต้นข้าวดีกว่านะครับต้นข้าว ต้นข้าวเพื่อนๆนะ นี่ครับต้นข้าว ต้นจะใหญ่มากตอนนี้เขาเริ่มเบนเขาน่าจะ เริ่มจะชะลูดแล้วนะครับเขาน่าจะชะลูดแล้วต้นข้าวจะแข็งแรง นะครับมันจะแข็งแรงเพราะว่า มันมีบริเวณ เขาเลี้ยง ลำต้นของเขาเนี่ย ได้เยอะกว่า นะครับมีบริเวณเยอะกว่า มีพื้นที่ว่างเยอะกว่าและก็โดน แดดโดนฝนได้เยอะกว่าเมื่อเทียบกับข้าวนาหวาน ทำให้ ลำต้นของเขา โตและก็แข็งแรง นะครับ โตและแข็งแรง นี่ครับนี่คือลำต้นของเขา ข้อดี อ่า จริงๆนะครับถ้านับตั้งแต่ต้นนะข้อดีข้อแรกก็คือ เมล็ดพันธุ์ที่เราใช้ใช้หยอดเมื่อเทียบกับเมล็ดพันธุ์ของข้าวนาหวานเนี่ย เมล็ดพันธุ์ที่ใช้หยอดเนี่ยประหยัดไปได้ถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่น้อยกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับหมายความว่า ถ้าปกติเราใช้เมล็ดพันธุ์ในทำข้าวนาหวานหนึ่งร้อยกิโลสมมุตินะครับ เต็มที่ผมให้ถ้าผมทำอย่างห่างๆปีนี้เนี่ยถ้าหยอดห่างๆแบบเนี้ย ผมใช้แค่ ถ้าหนึ่งไร่นะครับหนึ่งไร่นะครับหนึ่งไร่ปกติหนึ่งไร่เนี่ยก็ใช้หนึ่งกระสอบถุงปุ๋ยนะครับหนึ่งกระสอบถุงปุ๋ยถ้าเราเทียบ เทียบเคียงกิโลก็ เอาเต็มที่เลยห้าสิบกิโลนะครับมันจะได้คิดง่ายๆห้าสิบกิโลปีนี้ผมใช้ ไร่หนึ่งเนี่ยเฉลี่ยที่ประมาณสิบห้ากิโลนะครับประมาณสิบห้า สิบห้ากิโลนะครับนั่นหมายความว่าประหยัดไปได้ถึง สามสิบห้ากิโลนะครับเอาสามสิบห้ากิโลนั้นเก็บไว้ ไว้กิน นะครับมันสามารถที่จะ กินได้ถึงขวบปีเลยนะครับผมคิดง่ายๆแบบนั้นนะครับข้อดีข้อที่สองก็อย่างที่ให้ให้ดูเมื่อสักครู่นี้นะครับต้น ลำต้นของเขาเนี่ยมันจะแข็งแรงนะครับเมื่อเทียบกับ ข้าวนาหวาน นะครับ เพราะว่าข้าวนาหวานเนี่ยมันถี่ ต้นมันเล็ก เพราะว่ามันไม่มีช่องไฟช่องว่างให้เขาได้ เติบโตนะครับเขาเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะ เล็กเรียวและก็ยาวเพราะว่าเขาจะ พากันแย่งสูงชะลูดขึ้นไป ด้านบน นะครับ อันนี้คือข้อเสียณตอนนี้ก่อนเอาแค่สองอย่างก็พอนะครับ ข้อดีข้อดีนะครับนับได้สองอย่างแค่นี้ก่อนพอนะครับเหลือเฟือแล้วแค่นี้นะครับ ส่วนข้อเสียนะครับข้อเสีย ข้อเสียก็คือว่าข้อแรกเนี่ย แน่นอนว่าเมื่อเราหยอดเนี่ยเราต้องเดินหยอดใช่ไหมครับผมใช้เดินหยอดผมไม่ได้ใช้รถนะครับผมใช้เดินหยอด เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องใช้แรงงานของตัวเราเองเนี่ย มากขึ้น เฉลี่ยแล้วเนี่ยผมหยอด หนึ่งไร่ ก็ผมทำตอนเช้าประมาณเจ็ดโมงเช้าไปจนถึงประมาณสิบโมงเนี่ยคือหนึ่งไร่ นะครับ แล้วก็ตอนเย็นอีกประมาณสัก บ่ายสี่โมงถึงหกโมงเย็นอีกหนึ่งไร่เฉลี่ยว่าวันหนึ่งผมทำสองไร่นะครับถ้าเราทำสิบไร่ นะครับเราก็จะทำจะใช้เวลาประมาณห้าวันในการเดินหยอดนะครับนั่นคือข้อเสียนะครับในการทำข้าวนาหยอด ข้อเสียข้อที่สองนะครับนับนับอย่างละสองข้อก็แล้วกันนะครับข้อเสียข้อที่สองนะครับพี่น้องเห็นไหมครับว่ามันมี ระหว่างแถวเนี่ยมันมีช่องว่างเยอะ โดยเฉพาะปีนี้ผม หยอดห่าง นะครับผมหยอดห่างก็เลย หญ้ามันก็จะขึ้น หญ้ามันก็จะงอกซึ่งมันก็เป็นเรื่องธรรมชาติของเขา นะครับหมายถึงหญ้านะครับ ตรงไหนที่มันมีพื้นที่ว่าง โดยธรรมชาติแล้วบรรดาวัชพืชหรือหญ้าหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยเขาจะทำหน้าที่ของเขาทันทีนั่นก็คือเขาจะงอก งอกเพื่อปกคลุมดินนะครับปกคลุมดินนะครับเพื่อไม่ให้ดินเนี่ยมันโล้นโดนแดดเผานะครับโดยธรรมชาติของเขาเนี่ยเขาก็จะ มาทำหน้าที่ของเขา เช่นเดียวกันการทำข้าวนาหยอดเมื่อเมื่อมีพื้นที่ว่าง หญ้า ก็จะงอกเป็นของธรรมดานะครับแต่ถ้ามีน้ำ นะครับถ้ามีน้ำขังเนี่ยหญ้ามันก็ไม่เยอะขนาดนี้หรอกแต่ของผมมันไม่มีน้ำขัง มันก็เลย มีหญ้าเยอะ นะครับ นับข้อดีข้อเสียอย่างละสองข้อก็พอณตอนนี้นะครับยังไม่พูดถึงผลผลิตนะครับ เพื่อนๆที่มีความรู้มีประสบการณ์ในการทำข้าวมาก่อนไม่ว่าจะเป็นข้าวนาหวานหรือว่าข้าวนาหยอด ที่ผมพูดมานั้นมีความจริงความเท็จแค่ไหนนะครับเรียนรู้กันไปนะครับ ฝากคอมเมนต์นะครับ แลกเปลี่ยนความรู้ประสบการณ์กันนะครับผมน้อมรับทุกคอมเมนต์นะครับเพื่อมาปรับปรุงและแก้ไขในโอกาสถัดไป คลิปนี้ ผมก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่า การนำเสนอคลิป ของผมอาจ อาจจะมีประโยชน์ให้กับพี่น้องเกษตรกรได้บ้างนะครับไม่มากก็น้อยนะครับเพื่อนำไป ประดิษฐ์ประยุกต์ใช้ให้เหมาะสมกับ แปลงนาของตัวเอง นะครับ อย่างของผมปีนี้ผมรู้แล้วว่าผมจะต้องมาปรับเรื่องความห่าง ระหว่างแถวเนี่ยนะครับผมต้อง หยอดให้มันชิดกว่านี้นะครับในปีถัดไปนะครับ หญ้าเมื่องอกขึ้นมาแล้วเพื่อนๆไม่ต้องไปกังวลกับมันมากนะครับตอนแรกผมกังวลกังวลมากแต่พอ สักพักหนึ่งนะครับจะเห็นว่าเมล็ดมันมันติดเมล็ดแล้วนะครับก็เดี๋ยวสักพักหนึ่งเขาก็จะตายตายก่อนคืออายุเขาจะสั้นกว่าข้าวนะครับเดี๋ยวเขาก็จะตายไปเองนะครับพี่น้องไม่ต้องไปกังวลมากตอนแรกผมรู้สึกกังวล แต่พอไปสักพักตอนนี้ผมเริ่ม อ๋อถึงบางอ้อแล้วนะครับ ไม่ต้องเชื่อผม เรียนรู้กันไปนะครับ ฝากคอมเมนต์ใต้คลิปด้วยครับวันนี้ขอลาไปก่อนไว้โอกาสหน้า ผมจะนำเสนอ อัปเดต ให้กับเพื่อนๆใหม่นะครับไว้พบกันใหม่ครับสวัสดีครับ